สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ไตรมาสที่ 2 ของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีนี้ก็ดูได้เช่นกัน สำหรับชาวราศีกุมภ์ ปูมองว่าในช่วงเวลานี้นะคะ 3 เดือนนี้จะเป็นช่วงจังหวะของการที่คุณอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแน่นแฟ้นนะคะ อยากมีคุณยังยึดติดอยู่กับ การเป็นกับคำว่าครอบครัวอยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็จะให้ความสำคัญกับการเป็นครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็จะเป็นในลักษณะของการที่แบบว่า แต่ สิ่งที่คุณยึดติดเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขสักเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเจอกับความรักความสัมพันธ์ หรือคนที่จะมาเป็นครอบครัวกับเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะเอาเปรียบเราพอสมควรนะคะ หลายคนเจอกับคนที่ควบคุมเรา เจอกับคนที่แบบ ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่หวาน ไม่โรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่พูดจาโผงผาง ตรงไปตรงมา ทำให้เรารู้สึกถึงความไม่มั่นคง ความไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่แบบด้วยความที่คุณยึดติดว่าเนี่ย ฉันจะต้องมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้คำคำนี้อยู่กับคุณไปได้นานที่สุดนะคะ จนทำให้คุณ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าวิตกจริตใช่ไหมเป็นแพนิคนะคะ เป็นวิตกจริต เป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกถึง การไม่มีความสุขอะแล้วก็การที่แบบว่ากังวลตลอดเวลาว่าแล้วคำว่าครอบครัวมันจะเป็นยังไงต่อไป มันเป็นลักษณะของการเป็นเดอะแบกนะคะ การเป็นเดอะแบกพยายามที่จะเอาคำตรงเนี้ยไปให้ถึงจุดหมายให้ได้ โดยที่คุณไม่สนเลยว่าจิตใจของคุณจะเป็นยังไง ร่างกายของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ความคิดของคุณจะเป็นยังไง มีโอกาสมากๆนะคะ ที่ชาวราศีกุมส่วนมากจะโดนเป็นในลักษณะของการโดนควบคุมในลักษณะของ gaslighting คือทำให้เรารู้สึกผิดตลอดเวลา แล้วก็ทำให้เราไม่กล้าที่จะตัดสินใจ หรือว่าเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ 3 เดือนนี้นะคะ ปูต้องบอกได้เลยว่า 3 เดือนนี้จะเป็น 3 เดือนที่คุณจะเริ่มปรับเปลี่ยน mindset นะคะ จะเริ่มปรับเปลี่ยน mindset จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ที่ผ่านมามันไม่ถูกต้อง ที่ผ่านมาคือมันไม่ใช่ทางที่คุณสมควรจะได้รับนะคะ คุณจะเริ่มตาสว่าง คุณก็จะเริ่มคิดได้ แล้วมันก็จะทำให้คุณแบบว่าเกิดการเรียนรู้และเข้าใจ แล้วก็รู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคุณมีคุณค่ามากกว่านี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดนะคะ คนโสดใน 3 เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้น Temperance King of Cups 3ดาบ 7ถ้วย กับเด็กถือดาบนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่คุณคิดฝัน มันจะมีคนเข้ามาทำให้คุณแบบ เขาเรียกว่า ทำให้คุณตกอยู่ในห้วงแห่งความรักนะคะ ตกอยู่ในห้วงของการจินตนาการ ตกอยู่ในห้วงของการที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จิ้นใช่ไหมกับใครบางคนเกิดขึ้น ซึ่งเขาคนนั้นจะเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ใจดีมากๆ เป็นคนนุ่มนวล เป็นคนสุภาพ เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนที่เข้ามาทำให้ความรู้สึกของคุณอ่ะมันเปลี่ยนไป ในทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอคุณ เขาเรียกว่าพอคุณแบบ ลืมตายอมรับความเป็นจริง มองเห็นความเป็นจริงเมื่อไหร่ คุณก็จะรู้ว่า อ๋อ คนคนนี้เขาก็ไม่ได้ ดีอย่างที่เราคิดนะคะ มันอาจจะมีการจับโป๊แตกบางสิ่งบางอย่างได้ หรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง mindset เปลี่ยนแปลงที่อยู่ หรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันเกิดขึ้นอ่ะ แล้วทำให้คุณแบบตาสว่าง และท้ายที่สุดเนี่ย คนที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาก็จะออกไปนะคะ เพราะว่าคุณเริ่มถามถึงความสัมพันธ์ที่จริงจัง เริ่มถามถึงความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นไปได้ ซึ่งในอนาคตเนี่ย ปูก็มองว่าคนคนนี้เขาเข้ามาแค่ให้ความหวังของคุณ แล้วเขาก็อาจจะปรารถนาในตัวคุณอะไรบางสิ่งบางอย่าง พอเขาได้แล้วเขาก็จะไป ซึ่งมันก็ทำให้คุณมีความรู้สึกถึงว่าคุณก็ไม่อยากที่จะจมปากหรืออยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะนี้นะคะ ในเมื่อมันแบบให้ความจริงจังอะไรกันไม่ได้ คุณก็ยอมที่จะเจ็บปวดแล้วก็ปล่อยเขาไปมากกว่าค่ะ นะคะ Past life relationship separation นะคะ แล้วก็ let's go of control issue ไพ่ Oracle เข้ามานะคะ ว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกคุ้นเคยกันมาก่อน อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันมานะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบเชื่อมากๆว่าเขาคนนี้แหละคือเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ ซึ่งถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ เพราะว่าได้ไพ่ Past Life Relationship เข้ามา นั่นหมายความว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันมาก่อน เป็นคนที่คุณคุ้นเคยกันไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติที่แล้วนะคะ Separation ความสัมพันธ์นี้จะไม่มีทางได้ไปต่อนะคะ มันจะมีการจบลง คุณจะไม่เอาแล้วความรักที่มันโรแมนติกแต่กินไม่ได้นะคะ ความรักที่มันดีต่อใจ แต่ว่าไม่มีทางจริงจังได้ในชีวิตจริง คุณจะปล่อยให้มันจบลงนะคะ แล้วก็แบกรับความเจ็บปวดนี้ไว้ แต่เชื่อปูเถอะค่ะ ว่ามันคือบทเรียน มันคือประสบการณ์ที่ดี อย่างหนึ่งในชีวิตคุณนะคะ ใน Let's go of control issue นะคะ นั่นหมายความว่าอะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันเป็นปัญหา ก็จงเดินออกมาเท่านั้นเองนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบกไว้ หรือว่าไปแบบ เขาเรียกว่า ดันทุลังยื้อไว้นะคะ ปล่อยเขาไปเลยค่ะ เพราะว่าจากไพ่แล้วเนี่ย มันอาจจะยากสักหน่อยกับการที่คุณจะต้องปล่อยคนคนนี้ไป แต่ว่าท้ายที่สุดกันได้ไพ่ The World ค่ะ ทุกอย่างมันจะจบลงแบบ สมบูรณ์แบบ จบลงที่คุณให้อภัยเขา จบลงที่คุณเข้าใจ แล้วก็มองว่านี่คือประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเติบโต เป็นการเติบโตที่ทำให้คุณได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่ดีกว่าค่ะนะคะ มาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ สำหรับคนมีคู่ราศีกุม คุณได้ไพ่ Queen of Cups Knight of Pentacles ได้ไพ่สามดาบเข้ามาถึง2 status นะคะ Hangman เข้ามาซ้อนถึง2ใบ และตัวเขานะคะ ตัวเขาได้4ไม้เท้า 7เหรียญ Queen of Pentacles 1ถ้วย 2ถ้วยเข้ามา ความสัมพันธ์ความรู้สึกของพวกคุณสองคนย้อนแย้งกันมากนะคะ คนที่มีคู่ในที่นี้จะหมายถึงคนที่มีคู่กรณีทุกรูปแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกอะไรล่ะ คนพูด คนคุย คนคบกัน เป็นคู่มั่น คบกันมานานแล้ว จนแบบอาจจะอยู่กินกันหรือแต่งงานกันนะคะ พูดง่ายๆว่ามีคู่มีอีกคนนึงอะที่เป็นตัวตน ที่เป็นคู่กรณีของเราแบบมีตัวตนจริงๆ ไพ่ออกมาชัดเจนมากว่า คุณกำลังจะดีลกับใครบางคนหนึ่งที่เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างมากนะคะ นึกถึงแต่ความคิดของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าพูดยาก เป็นคนหัวดื้อหัวแข็ง แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า ชอบควบคุม แล้วก็เป็นคนที่ขาดความรักความโรแมนติก เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณใน3เดือนนี้เนี่ย มัน ความรู้สึกหรือเป้าหมายหรือการมองอนาคตของพวกคุณ2คนเลยต่างกันนะคะ ตัวคุณใน3เดือนเนี่ย อย่างที่ปูกล่าวไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่ามันจะเป็นช่วงของการที่รักนะ รักเขานะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่มีการพัฒนา ความสัมพันธ์มันเหมือน มัน เมินเฉยต่อกัน มันเฉยชาต่อกัน มันเป็นลักษณะที่แบบคบกันไปเรื่อยๆ แล้วก็คุณก็ไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์มันจะจบลงตรงไหน มีแต่คำว่าครอบครัว ครอบครัว ครอบครัว มีแต่ความรัก ความรัก ความรักที่เกิดขึ้นจากคุณฝ่ายเดียวนะคะ มันทำให้คุณเจ็บปวด มันทำให้คุณแบบเศร้ามาก หลายคนอาจจะเจอรักสามเศร้า หลายคนอาจจะเจอกับความรักที่มันไม่ได้มาเติมเต็มในความรู้สึก คบกันไป ก็แห้งเหี่ยวนะคะ ไม่มีการพัฒนาในความสัมพันธ์ ไม่มีการสกินชิพ ไม่มีของขวัญ ไม่มีการพูดจาดีๆต่อกัน มันทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะหยุดนิ่ง แล้วก็มีความรู้สึกถึงการที่แบบว่าเหงาเปล่าเปลี่ยว เจ็บปวดนะคะ มันเป็นความรักที่ทำให้คุณที่คุณราศีกุมส่วนมากอะจะต้องเป็นคนที่แบก ความสัมพันธ์ตรงนี้ไปนะคะ เพื่อที่จะลากไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ เพราะว่าคุณมีเป้าหมายคือการสร้างครอบครัวความอบอุ่น อยากที่จะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา อยากที่จะอยู่กับเขา แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยนิ่งเฉยมาก แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็ตามแต่ทำอะไรเพื่อตัวเอง มันเป็นลักษณะของการที่แบบว่า ตัวคุณต้องการความรักความเอาใจใส่ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือได้แต่ความน้อยใจกลับมานะคะ แล้วทีนี้ตัวเขาล่ะ ตัวเขาเป็นยังไงบ้าง ตัวเขาอ่ะปูมองว่า ถึงภายนอกเขาจะดูเป็นอย่างนั้น แต่ว่าความจริงในใจคือเขาก็ยังเห็นคุณเป็นครอบครัว คุณคือคนที่เขารัก เป็นคนที่เขารักนะคะ แล้วก็เป็นคนเดียวกับการที่ เป็นผู้หญิงคนเดียวในชีวิต หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึก คุณเป็นคนสำคัญในชีวิตเขาอะเขาไม่มีทางที่จะรักคนอื่น และตอนนี้น่าจะเป็นช่วงของการที่เขาจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของการสร้าง งานสร้างอาชีพ สร้างเขาเรียกว่าสร้างครอบครัวเนาะอาจจะต้องมีการที่แบบเขาจะต้องขยัน เพราะเขาเองเขาก็อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนกัน และคุณก็คือคนคนนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่เก่งในเรื่องของการแสดงออก ไม่เก่งในเรื่องของ คำพูดหวานๆหรือเขาอาจจะละเลยบ้างในเรื่องของการกระทำแต่ว่าความรักความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะมันก็ยังล้นปีอยู่ มันก็ยังเต็มที่ให้กับคุณคนนี้นะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาเนี่ยปูมองว่า มันน่าจะ มีความเข้าใจผิดกันเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าดูจากไพ่ระหว่างความคิดของคุณกับ ความคิดของเขาตัวตนของเขาเนี่ยมันยังย้อนแย้งกันอยู่ อาจจะด้วยลักษณะของการที่ว่าเขาเป็นคนนิ่งๆน่ากลัวเนาะเราก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยกับเขาตรงๆใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะเก็บความน้อยอกน้อยใจไว้ ทะเลาะกันทีไรเขาไม่เคยงอเนาะ แต่ว่าพอมามองในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นคุณเป็นคนสำคัญเป็นครอบครัวนี่แหละเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ Let your friend help you นะคะ Free yourself แล้วก็ express your love นะคะไพ่บอกว่า เอาคำว่า express your love ก่อนนะคะ express your love หมายถึงว่าการที่คุณกับเขาเนี่ย อาจจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องแสดงความรักออกมาเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้นะคะ แล้วความสัมพันธ์มันก็จะดี ก็ รักใครก็ให้บอกนะคะ ชอบใครก็แบบให้มันชัดเจนเนาะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นแบบ ให้เขา อีกฝ่ายหนึ่งมั่นใจในความรักความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งดูแล้วก็น่าจะต้องเป็นคู่ของคุณนี่แหละ ที่จะต้องแสดงความรักออกมาให้คุณแบบมั่นใจเนาะ Free yourself นะคะ ให้อิสระกับตัวเองนะคะ มันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องแบบกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ให้อิสระทางด้านความคิดทางด้านจิตใจอยากทำอะไรก็ทำนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าตอนนี้พอคุณยึดติดกับคำว่าครอบครัวมากเกินไปเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณแบบเหมือนติดอยู่ในกรอบ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือไม่กล้าที่จะทำอะไร นะคะ จนแบบละเลยความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเองจริงๆละเลยความสนุกที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิต ทีนี้ถ้าพอได้ไพ่ใบนี้มามันก็เลยอยากให้คุณแบบว่าให้กลับมาให้ความแบบสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองบ้างนะคะ ในไพ่ Let Your Friend Help You นะคะ ก็คือแบบว่าขอให้เพื่อนช่วยบ้างนะคะ อาจจะต้องปรึกษากับเพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนสนิทเขาเพื่อนสนิทเราไปขอคำแนะนำหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าจะให้แบบความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อยังไงเนาะ เพราะว่าบางทีตัวตนของเขาละเราก็เข้าไม่ถึงหรอก ก็เป็นคนที่เข้าใจยากในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่เอาจริงๆอ่ะถ้าให้พูดกันภาษาปูอ่ะปูคิดว่าผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนที่แบบว่าน่ารำคาญนิดนึง คือแบบถ้ารักขนาดนี้ก็แสดงออกมาหน่อยสิ แต่นี่เขาก็เลือกที่จะนิ่งก็จะเฉยนะคะ ไม่ทำอะไรเลย แต่ว่าในใจของเขาอ่ะเขามีแค่เราคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ